เอาละฮะวันนี้เราอยู่กับคลิป A DREADFUL VISION The Sonic Tape ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนคลิปที่ผมทำไปนั่นเองฮะและจะเป็นการบอกจุดประสงค์ต่างๆได้ดีมากครับว่าเกิดอะไรขึ้นและอะไรคือแรงจูงใจต่างๆที่ทำให้นัคเคิลกลายมาเป็นพระเอกของเรื่องนี้ได้ซึ่งมันคลายปมปริศนาต่างๆได้ดีมากครับคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยเนื้อหา spoil ของคลิป A DREADFUL VISION และผลงานในคลิปนี้มี original มาจากคุณเอวานิมัสใครที่อยากดูคลิปนี้แนะนำให้ไปดูที่ต้นทางกันก่อนได้เลยครับเปิดเรื่องมาเราจะเห็นนัคเคิลกำลังวิ่งอยู่ในด่านกรีนฮิลหรือด่านแรกสุดของเกม Sonic นั่นเองระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่นั้นท่าทางของเขารับรู้ได้ถึงบรรยากาศรอบตัวว่ามันแปลกไปมากไม่เหมือนกรีนฮิลที่เขารู้จักซึ่งระหว่างที่วิ่งอยู่นัคเคิลก็ได้พูดว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่หลังจากเขาพูดเสร็จเขาก็ได้ชะลอและหยุดลงครับเพราะเห็นซากของหุ่นยนต์หรือศัตรูในด่านเข้าส่วนซากที่เห็นนั้นก็คือซากของโมโตบักนั่นเองโดยที่ผมขอขยายความนิดหนึ่งว่าโมโตบักจริงๆแล้วจะเป็นศัตรูลูกน้องกิกี้ของเกมนี้ที่โดนสร้างโดยดร.เอ็กแมนนั่นเองแต่ที่พีคคือในจักรวาลของคุณเอวานิมัส Sonic จะกินเจ้าพวกนี้เป็นอาหารฮะและ Sonic ก็ได้จัดการกับดร.เอ็กแมนโทษฐานที่ทำให้พวกบักหรือแมลงธรรมดาธรรมดากลายเป็นอาหารที่กินไม่ได้เรียบร้อยสีหน้าของนัคเคิลไม่เห็นเป็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัวและสับสนครับระหว่างนั้นเขาก็เอ่ยปากออกมาว่าใครกันที่เป็นคนทำเรื่องแบบนี้ด้วยท่าทางที่สั่นเครือแต่หลังจากพูดเสร็จเขาก็เดินไปต่ออีกนิดนึงแล้วก็ได้หยุดอีกครั้งเมื่อเขาเจอสหายคนหนึ่งที่เขารู้จักเป็นอย่างดีเทลส์เหรอนี่นายรู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เทลส์ทันใดนั้นตัวของเทลส์ก็ได้แยกร่างออกมาเมื่อที่ผมเคยบอกไปครับว่าตอนนี้เทลส์สามารถแยกร่างไปทั่วโลกจากอีกคลิปหนึ่งที่ผมเคยทำไปแล้วโดยที่เทลจะเหมือนกับโดน Sonic เอาลิ้นแทงเข้าไปที่คอและหลังจากนั้นเทลก็คลั่งและได้กลายเป็นลูกน้องของ Sonic เรียบร้อยแต่ยังไม่ทันที่นัคเคิลจะได้พักหายใจก็มีบางคนมายืนอยู่ข้างหลังเขานั่นก็คือ Sonic นั่นเองแต่ตัวของ Sonic นั้นแปลกออกไปแววตาดูไร้อารมณ์แถมยังไม่พูดอะไรอีกด้วยเอาแต่จ้องไปทางนัคเคิลอย่างเดียวแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้กลายร่างครับซึ่งมันก็คือการกลายร่างขั้น2นั่นเองลักษณะจะตัวสูงขายาวแขนยาวและปากฉีกยิ้มแบบน่าสยดสยองจนเห็นเหงือกเลยโดยปัจจุบัน Sonic จะมีทั้งหมด6ร่างครับซึ่งถ้าจักรวาลนี้ได้รับความสนใจผมจะมาเจาะลึกร่างต่างๆอีกทีนะครับหลังจากนั้นภาพก็มืดลงทันทีและแสดงให้เห็นภาพของ Sonic แบบชัดเจนเห็นงี้มีหลอนกันบ้างเลยครับแล้วเขาก็ได้พูดบางอย่างด้วยเสียงแหบแห้งกับนัคเคิลว่าหนีให้พ้นสิหลังจากนั้นก็จะตัดเป็นฉากที่นัคเคิลกำลังวิ่งหนี Sonic หรือชินิกที่กลายร่างเป็นขั้นที่3อยู่ครับซึ่งมีลักษณะที่ตัวใหญ่กว่าเดิมแขนขายาวแบบมากๆปากก็ฉีกกว้างใหญ่กว่าเดิมบอกเลยครับทั้งเสียงเพลงและท่าทางการวิ่งของชินิกมันทำเอาเรารู้สึกหลอนและกดดันมากๆเลยฮะและด้วยความที่นัคเคิลเองก็วิ่งเร็วจัดๆและสุดท้าย Sonic ก็วิ่งตามไม่ทันจนได้แต่มีหรือชินิกจะยอมเขาได้กลายร่างเป็นขั้นที่4ซึ่งลักษณะคาดว่าจะตัวใหญ่แบบไททันแล้วจนเราเห็นได้แค่แขนครับหลังจากวิ่งไล่กันไปได้ไม่นานนัคเคิลก็โดนมือของชินิกคว้าตัวไว้ได้และภาพก็ดับลงและขึ้นข้อความของนัคเคิลว่านี่นายเป็นใคร จากนั้นภาพก็สว่างขึ้นทำให้เห็นใบหน้าของชินิกที่ตอนนี้มันหลอนมากกว่าเดิมอีก และตัวนักเคิลก็ถูกล่ามโซ่เอาไว้ด้วยครับ จากนั้นชินิกก็ได้พูดต่อกับสิ่งที่นักเคิลถามไปว่า ฉันคือฉันยังไงล่ะ และนักเคิลก็ได้ตอบกลับไปว่า แกน่ะไม่ใช่ Sonic Sonic ตัวจริงจะไม่ทำอะไรแบบนี้ และแกทำอะไรกับเทล แกต้องการอะไรกันแน่ หลังจากนักเคิลยิงคำถามไปรัวๆโ Sonic ก็ตอบกลับว่า ถามเยอะจังนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะให้ดูมัน ทุกๆอย่างไปเลย หลังจาก Sonic พูดเสร็จก็ได้อาปากและพุ่งเข้าใส่นักเคิลครับ ภาพก็จะแสดงให้เห็นภาพสีแดง และภาพใบหน้าของชินิก ก่อนที่จะมีภาพเทพตนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมา และภาพสิ่งมีชีวิตครึ่งวัวครึ่งคน ซึ่งภาพนี้ก็คือโมลอด ซึ่งเป็นเทพชาวคานาอัน และปรากฏอยู่ในคัมภีร์ของฮิบรู ซึ่งคนที่นับถือสักการะจะบูชาของถวายด้วยการสังเวยเด็ก ด้วยความเชื่อที่ว่าเมื่อสังเวยและสักการะ ความเจริญรุ่งเรืองจะมาสู่พวกเขาอะไรแบบนี้ครับ แต่ยังไงก็ตาม ตัวของโมลอดถูกตีตราว่าเป็นปีศาจในคาบเทพ และนับเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายในคัมภีร์ไบเบิลครับ จากนั้นก็จะเป็นภาพของเทลที่โดนชินิกฉีดลิ้นเข้าไปนั่นเอง ก่อนที่จะเป็นภาพของเทลที่ตอนนี้ก็เป็นลูกน้องของชินิกไปแล้ว และได้มีภาพของโมลอดโผล่มาอีกครั้ง และถัดไปจะเป็นภาพที่มี 3 ตัวอักษร ซึ่งมันเป็นภาษาฮีบรูที่แปลว่าพระเจ้า ทันใดนั้น ขวาล่างจอก็จะมีตัวอักษรเขียนขึ้นมาว่า Help Us และภาพถัดไป เราจะเห็นชินิกโผล่หัวอ้าปากกว้าง เหมือนกับก็อดซิลล่าซึ่งโดยรวมนั้น ผมสรุปมันออกมาให้มีความหมายได้ว่า ในภาพแรกที่เป็นหน้า Sonic กับโมลอดสื่อได้ว่าตัว Sonic ได้ทำสัญญาอะไรสักอย่างกับโมลอดนั่นเองฮะ และภาพก็ได้ดับลง จากนั้นก็กลับมาสว่างอีกครั้ง และนักเคิลก็ได้พูดออกมาว่า นี่มันอะไรกัน หลังจากพูดจบ ภาพก็ปรากฏ Super Emerald ทุกเม็ดออกมา และปรากฏเสียงปริศนาพูดออกมาว่า จงตามหามาให้ได้ หลังจากได้ยินเสียงนั้นไม่นาน นักเคิลก็ได้ขานรับด้วยความงงว่า Super Emerald งั้นเหรอ จากนั้นเสียงปริศนาก็ได้ตอบกลับว่า พวกมันคือความหวังสุดท้ายของนายแล้ว เจ้านั่นต้องใช้ Chaos Emerald ในการทำพิธีกรรม โปรดอย่าให้มันทำสำเร็จ หลังจากนั้นนักเคิลก็ได้ถามกลับไปอีกครับว่า ถ้าเกิดมันทำสำเร็จล่ะ หลังจากถูกยิงคำถามนั้นไป Super Emerald ก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับ และก็ได้แสดงภาพที่โคตรน่ากลัวให้นักเคิลได้เห็น มันคือภาพที่ Sonic ได้ทำพิธีกรรมสำเร็จนั่นเองครับ และสายตาของนักเคิลก็ได้เปลี่ยนไป จากสายตาที่หวาดกลัว กลายเป็นสายตาที่มุ่งมั่นมากขึ้น และฉากสุดท้ายก็จะเป็นนักเคิลที่ยืนอยู่ท่ามกลางสายฝน จากนั้นคลิปก็จบลงครับ ซึ่งในฉากนี้จะเป็นฉากก่อนที่เชื่อมไปยังตอนล่าสุด ที่ตัวของนักเคิลได้เสนอโปรเจกต์ให้กันไว้ข่าวย้อนกลับไปในอดีตนั่นเองครับ และนักเคิลก็ได้กำลังเดินทางย้อนกลับไปในอดีตเรียบร้อย โอ้โหพอมาแบบนี้อยากเห็นตอนต่อไปเลยครับว่าจะออกมาแบบไหน ก็จบไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ